สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel Bloodclown Gaming ขอบตาดำนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ไลฟ์เลย เอาจริงไปติดนิยาย ผมเป็นนิสัยชอบถ้าอ่านนิยายหรือ อ่านอะไรแล้วมันต้องอ่านให้จบอะ อ่านไม่จบมันค้างคา จริงๆก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ถ้าไม่เข้าไปทำประจำวันของเกมเซเลตก็ทำไม่ได้ไต่เกมเลย เกมนี้ผมก็เข้ามาแค่ login มั้งแล้วก็ออก โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาวิชาดาบคู่กับ โซ่นะครับ ดาบคู่เกมนี้มันจะเป็นความสามารถ สำหรับคนชอบสายหลบอะไม่ใช่สายโจมตีอะ เพราะว่า เวลาอาวุธอื่นอะเวลาหลบมันจะอยู่ประมาณวิสองวิใช่ไหม วิ 1.5 วิประมาณนั้น แต่อาวุธนี้จะอยู่ประมาณ3วิได้เลยมั้ง เดี๋ยวนะลองโซ่นะ ขอกันหน่อยดู เนี่ยมันจะอยู่แป๊บเดียวใช่ไหมแต่ถ้าเป็นดาบคู่ นี่จะอยู่นานเห็นปะ อยู่นานกว่าเดิม3วิประมาณนั้น โอเคขอถอยก่อนละ มันเป็นอาวุธสำหรับสายหลบอะแล้วก็เป็นอาวุธสำหรับคนชอบ critical ด้วยมั้งแต่ว่ามันเสียตรงที่ว่าชุดเกราะมันไม่ได้บวก critical อะ ชุดเกราะมันจะไปบวก มันจะไปเพิ่มโจมตีมากกว่ากับศัตรูที่ประมาณเลือดน้อยอะ แล้วก็ เกราะมันรู้สึกจะเพิ่มไหมนี่มั้งฟื้นฟูมั้งเดี๋ยว ไปที่เกราะก่อนเลยแล้วกัน เนี่ย ถ้าเป็นอาวุธนะครับ ถ้าจะเป็นเซตของพวกอาวุธ มันจะเป็นเขียนว่าโจมอันบนคือโจมตีภายนอก ส่วนอันล่างจะเป็น เมื่อ การโจมตีจะเพิ่มความเสียหายโจมตีภายนอก 15% เป้าหมายที่มีค่าชี้ต่ำกว่า 40% และเพิ่มอีก 5% เมื่อต่อสู้กับเป้าหมายที่เหนื่อยล้าก็คือน่าจะเลือดน้อยแหละผมไม่แน่ใจว่าค่าชี้มันคือไหน อ๋อค่าเกราะจึงออกละ ชี้มันก็คือค่าสตันมอนแหละ ยิ่งน้อยยิ่งแรง แล้วก็ถ้าศัตรูหลอดหมด ก็คือโดนเพิ่มความแรงไปอีก4อีก 5% ส่วนเกราะอันจะเป็น อันนี้ป้องกันภายนอกนะครับ เมื่อหลบศัตรูอ่ะอย่างสมบูรณ์นะ perfect dodge นะ จะมีโอกาส 50% นะครับที่จะฟื้นฟูพลังชีวิต สูงสุด 3% และความแข็งแกร่งอีก10หน่วยก็น่าจะไปถึง stamina ถ้าชุดเซ็ตผมจะไม่ผิดมันจะเป็นของ ชุดนี้มั้ง นี่ ซึ่งบอสตัวนี้มันก็ยากอยู่เหมือนกัน ผมมาบอสเป็นบอสนกคู่กับ นางอะ ของกอแรกรู้สึกจะไม่มีมั้งครับ ที่ดาบ ไม่มีจะไม่ผิด ก็เลยเนี่ยไม่มีอะ หมดละก็คือมีแค่นี้เดียวเลย แล้วเป็นอันเนี้ย ไม่ใช่ ใช่ครับมีสำนักเดียว อันนี้ก็สายแสง ก็คืออันนี้สำหรับใครที่จะมาหาชุดเซ็ตก็ถือว่านานอยู่กว่าจะมาปลด แถมปลดใจต่างหากบอสก็โหด โอเคทีนี้ มาดูพื้นฐานก่อน skill Q ก็คือพุ่งแทงรัวๆปกติเลยไม่มีอะไร จะเป็นเก็บ stack ได้3ครั้งก็คือกดใช้3ครั้งก็หมดละก็รอ cooldown ไป skill T กดตอนกดตัว T ฟางดาบไปอะถ้ากดอีกมันจะกดได้2ทีอะถ้ากดอีกทีหนึ่งมันจะเป็นปาดใช้ skill ปาด นี่
三千爱护，
แล้วถ้ากด
诸法尽灭，诸法尽灭。三千爱护。
นี่ถ้ากดเร็วพอจะเป็นท่านี้ แต่ถ้ากดช้าไป แป๊บนะครับ นั่นเร็วไปเว้ย แป๊บนะ มันกดท่าเมื่อกี้ไม่ติด นี่ถ้ากดช้าไปจะเป็นท่านี้ ซึ่งรู้สึกมันจะไปลด cooldown ท่าสักท่าหนึ่งอะแต่ผมไม่มั่นใจท่าไหน ผมลองแปลแล้วผมหาชื่อท่าไม่เจอ ใครรู้ก็บอกได้นะ แล้วก็ skill R คลิกซ้ายก็คือฟันปกติมันจะไปเพิ่มหลอดนี้นะครับ หลอดทางซ้ายล่างนี่ ก็คือหลอดข้าง เดี๋ยวผมลอกฟันหลอดให้เต็มก่อน โอเคเต็มละ ต้องมาเลย แค่จะเก็บ stack แป๊บนึง วิ่งเข้าวิ่งออกอ่ะผมบอกเลยแต่ต้องบอกก่อนด้วยอาวุธนี้ผมไม่ถนัดเป็นอาวุธที่ไม่ถนัดสุดแล้วเป็นสายหลบอ่ะแต่ผมถนัด parry โอเคเมื่อหลอดนี้เต็มนะครับกดตัว R
皆归尘。
จะเข้าสู่สถานะข้างจอแดง ซึ่ง จะมีความสามารถในการเมื่อตีแล้วจะดูดเลือด จาก damage ที่เราทำ แต่ดูดไม่100%นะดูด 10% มั้ง ไม่แน่ใจมันไม่ได้บอกว่าดูดเท่าไหร่ เพียงแต่ว่า ตรงเนี้ยมันจะเขียนว่า ช่วงที่เรากดตัวแดงอ่ะ มันจะเพิ่มโอกาสติดคี10%แล้วก็เพิ่ม damage คี20%ซึ่งก็สำหรับคนแบบที่บอกมันเป็นชุด สำหรับคนเล่นสายคีก็ได้อะไปหาชุดเซ็ตคีมาแล้วก็ใส่ ผมเห็นคนเล่น damage ใส่บอสแรงอยู่ครับ แป๊บๆบอสตายแล้วแต่ว่าแล้วยิ่งถ้าคุณหลบเก่งอะแป๊บเดียวบอสตาย แต่ผมเอามาเล่นไม่เหมาะ <laughs> ต่อมาอาวุธนี้โซ่ อาวุธนี้น่าจะเป็นอาวุธหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ายุ่งยากสุดละ หมายถึงว่าวิธีได้มานะเพราะอย่างแรกเลยคุณต้อง มาเมืองเกาะสองไม่พอใช่ไหม คุณต้องไปทำเฟสนี้อีก เฟสปลอมตัวนะครับ เพื่อมาเข้าสำนักตรงนี้ ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะอยู่แถวนี้ครับ ตรงไหนวะ จำไม่ได้ตรงไหนแต่อยู่แถวๆนี้แหละ อยู่ฝั่งนี้อันนี้ปะ น่าจะใช่ ปึ๊บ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  ตรงนี้แหละตรงนี้แหละสำนักนี้แหละ ซึ่งอย่างที่บอกมันต้องเรียนวิชาปลอมตัวแล้วก็ต้องทำเฟซปลอมตัวให้ระดับ2ถึงมาทำอันนี้ได้ จริงๆรู้สึกมันจะมีวิธีรอบเรียนอยู่มั้งเห็นเขาว่าใช้วิชาหายตัวแล้วก็รอบเข้าไป แต่ผมยังไม่เคยลอง เลยไม่รู้ว่าได้ไหม เดี๋ยวไว้ถ้ามันลองได้จริงเดี๋ยวจะเอามาใส่ในคลิปให้นะครับ อาวุธนี้ เอาจริงเป็นอาวุธหนึ่งที่ผมไม่ถนัด ตอนแรกผมชอบอาวุธเนี่ยแต่ว่าหมายถึงว่าเห็นปุ๊บแล้วอยากเล่น แต่พอเอามาเล่นจริงแล้วไม่ work ไม่เข้ากับผม อย่างแรก skill T จะโยนหนูลงไปเนี่ยใช่ไหมแล้วเวลาเราตีเงี้ย ใช้อาวุธไหนก็ได้อาวุธดาบคู่หรือนี้ก็ได้หนูจะออกมาช่วยโจมตี ส่วน skill Q มันจะเป็นการดึงมอนแล้วถ้ากดอีกทีหนึ่ง จะกลายเป็นเตะซึ่ง skill เตะนี้จะทำให้มอนล้มได้ skill Q อะถ้าปาดโดถ้ามันโดนสักตัว มันจะเพิ่มมันจะมีติด debuff ในไม่บอกมั้งแต่ว่าตรงเลือดมอนมันจะมีขึ้น มันจะติด debuff ให้หนู skill หนูอะแรงขึ้น 5% แต่ส่วนมาก combo มันจะไม่ค่อยได้ใช้มั้ง ถ้า combo ปกติที่มันแนะนำมันจะเป็นแบบนี้ โยนหนูไปแล้วก็เปลี่ยนดาบ แล้วก็ฟัน แล้วก็ Q แล้วไม่งั้นก็ทีบ้างมั้ง แล้วกดตัว R แล้วก็ ฟัน combo ไปแล้วแต่เราอะตามชอบเลยเป็นอาวุธที่เราแล้วแต่เราเล่นอะ แต่ ปกติผมเวลาผมชอบโยนนี้
嫌我
ปุ๊บแล้วก็กดตัว Q ดึงมอนมาแล้วก็กดเตะ แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นดาบคู่ แล้วก็ combo ไปเลย เพียงแต่อาวุธนี้ skill R มีความสามารถพิเศษหนึ่ง คือ ถ้ามันจะชาร์จกด R มันจะชาร์จได้ใช่ไหมถ้า 1.5 จะเพิ่มความให้หนูอะโจมตีบ่อยขึ้น โจมตีใช่บ่อยขึ้น แล้วอันที่3มันจะเป็นถ้าเราชาร์จไป3วิมันจะฟื้นเลือดให้เราครับ เนี่ยฟื้นหลอดเนี่ยหลอดเลือดเราเลย ส่วน 4.5 มันจะช่วยฟื้นเลือดเพิ่มขึ้นอีกมั้งแต่มันจะเป็นโล่รูปโล่แทนอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันจะกันมอนติดไหมเดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะ นี่ ดูเลือดนะ ปุ๊บขั้น2เห็นปะมันจะค่อยๆฟื้น ขั้น3จะเป็นรูปโล่อะแต่แปลแล้วมันยังงงๆเหมือนกัน ก็จนฝ่า stamina จะหมดนะครับก็จะเลือดขึ้น ก็เอามาแทน อาวุธทิวได้แต่ว่ามันไม่น่าเรียกว่าแทนได้อะ เพราะอย่างแรกเลยมันชาร์จนานแล้วมันฟื้นไม่ได้เยอะมากแบบฮิว ซึ่ง เอาจริงนะ สู้กับบอสอะมันไม่มีโอกาสได้ชาร์จหรอก คุณโดนฟันก่อนอยู่แล้วคุณจะยังมากันอย่างเงี้ย ปุ๊บชาร์จขั้น2ปุ๊บแล้วก็ฟัน ไม่งั้นก็ชาร์จแค่ชาร์จขั้นแรก แล้วก็ปล่อย
千四海。
เพื่อเอาความสามารถหนูโจมตีของหนูมา ไม่ต้องถึงขั้น2ขั้น3หรอก น่าจะมีแค่นี้มั้งสำหรับพื้นฐาน ต่อมาปาน อันสุดท้ายไม่ตรงนะครับเพราะผมมันยังหาไม่ได้ ปานมังกร ปานอันนี้ถ้าไปอ่านมันจะบอกว่า เอ๊ะผมไม่ได้แปลไว้เหรอ ไม่ได้แปลไว้ แป๊บนะครับ เขียนไว้ว่า เมื่อการโจมตีแสงนำความชั่วร้ายสู่ตัวทั้งสามจะนำความชั่วร้ายสู่ตัวการโจมตีแสง อ๋อเอาง่ายๆ เมื่อ คุณใช้ตอนสนาข้างอ่ะ การโจมตีมันจะช่วยเพิ่ม damage ภายนอกขึ้น 10% มั้ง แล้วก็ แต่มันในนี้มันเขียนว่าต้านทานถังไม้ไผ่แล้วผมแปลอังกฤษมันก็แปลคำว่าไม้ไผ่เหมือนกันผมก็เลยงงว่ามันหมายถึงอะไร อันหลังนี่ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็มีความสามารถอีกอย่างคือ เมื่อคุณใส่อ่ะมันจะติด ตีมอนอ่ะมันจะติดตีเกาะแตกไปอ่ะเกาะแตกใส่มอนอ่ะ ดูตรงเลือดมอนนะครับ เนี่ยเห็นปะ จะมีสัญลักษณ์เกาะแตกเห็นไหม เนี่ยจะมีเกาะแตก ซึ่งถ้าคุณไม่ใส่มันจะไม่ขึ้นเวลาคุณฟันอ่ะ คุณถ้าไม่ใส่มันจะเกาะแตกตอนมอนล้ม ซึ่งเอาจริงมันเป็นปราณหนึ่งที่ผมว่าแนะนำน่าจะต้องหามาใส่เพื่อจำความจำเป็น เป็นปราณหลักของมันด้วย ต่อมา อันนี้ เป็นอันที่ผมงงสุดละเพราะมันเขียนว่า ขณะที่ Vendetta skill Vendetta ของ Drawing Dotting Blade มันจะเพิ่ม 5 วิมั้งแล้วก็ได้การ์ดคืนมา20ซึ่งอันนี้ผมงงสุดละ มันผมไปลองแล้วมันก็ไม่รู้มันได้การ์ดจากอะไร ลองทุกอย่างละ skill เนี้ย ใครรู้บอกทีนะ เพราะมันรู้สึกจะชี้มาที่ เนี่ยมันจะชี้มาที่ธาตุเนี้ย ซึ่งมันจะเป็น combo กับอันนี้บอกว่า 50% จะได้การ์ดคืนเหมือนกัน แต่มันจะได้แค่อันเดียวมั้งแต่ถ้าใส่อันนี้ไปมันจะได้ใส่ปานเมื่อกี้ไปมันจะได้20ได้คืนมา20ซึ่ง ก็งงเหมือนกัน เดี๋ยวต้องรอเซิร์ฟ อังกฤษ น่าจะช่วยได้ ส่วนปานที่3สร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่ประมาณว่าติด stun ก็คือหมดแรงอะ่ะ จะทำให้คุณได้รับ ชั้นการสลายตัว ก็คือทะลวงมอนเพิ่มอีก5คะแนน แล้วก็เพิ่มโบนัสความเสียหาย 5% ซ้อนทับด้วย3ชั้นอยู่ด้วยมานาน3วิ ก็ประมาณ 15% อันสุดท้ายจะเป็นปานอัน เอ๊ะ รูปมังกรป่ะวะ จะเป็นรูปมังกร อันนี้รู้สึกจะเป็นลด cooldown 1วิมั้ง แล้วก็ จะเกิดขึ้นได้มากสุด1ครั้งทุกๆ10วิ cooldown นะก็คือมันขึ้นมันลดทุก skill อ่ะ เนี่ย อันนี้พวกนี้ skill พวกนี้ลดหมดนะครับ skill ที่มีผล ก็คงลด cooldown แหละวิหนึ่ง จะเป็นอาวุธเสริมซะมากกว่าอันนี้อาวุธหลัก พัดเนี่ย ใส่ได้หลายอัน คือลด cooldown แหละครับหลักๆ แต่จริง สู้บอสให้ดูสักรอบก็ได้ ไหนๆก็สู้เคยสู้แล้ว แต่จะสู้บอสอะไรดี บอสตัวนี้ก็ได้แต่ขอเป็นระดับต่ำแล้วกัน มันอาวุธไม่หนักอะ
是你，看看那图纸，是你要阻挠南征，定我定死，入山河，
不必多说。
斗高人赴万川。
หนูหมดแล้วอ่ะ
嫌我所为，宗教增进哀愁。
หลบติดไม่ติด Perfect Dodge เลย
生命逆
นี่ขนาดระดับต่ำแล้วเนี่ย
了脱生死。嫌我所为。
เดี๋ยวขอเรียกออกก่อนแล้วกัน เรียกหน่อยๆจะออก อย่างที่บอกไม่หนัดผมไม่ถนัด Perfect Dodge เกมเนี่ย ถนัด Parry มากกว่าเพราะงั้นมันก็เลยโชว์ได้ไม่เต็มที่ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นอาวุธร่มสายตีไก่ซึ่งเป็นอาวุธที่ผมเล่นบ่อยอยู่เหมือนกัน แต่ว่า เราขอไปศึกษาอีกนิดนึง แล้วก็อีกอันนึงอาวุธใหม่ที่ผมชอบเลย สำนักใหม่เลยผมชอบมากเลย ใช้เล่นแล้วหนุกอยู่ครับ สำนักสตักเลือดสตักระเบิด นี่ สำนักนี้ ครึ่งมาที่หลังผมอัพไปไกลแล้วอะ อันนี้อัพไป30ใช่ไหมแต่สำนักนี้มาที่หลัง ผมอัพไป55แล้วอะเดี๋ยวว่าจะอัพเพิ่มอีก มันเล่นคู่กันนี้ร่มใหม่ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับส่วนนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย